สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะพี่หมอเบิ้ล
ครับ ใครเอ่ย
น้องน็อตเองค่ะ
<laughs> โทรหาทำไมอ่ะ
เอาก็อยากดูบ้างอยากเล่นบ้างก็จะได้ไม่เงียบไม่อะไรเกินไปไงคิดถึงด้วยแหละอยากคุย
โทรหาทำไมน็อตเธอโทรหาพี่ทำไมดาราสาว
ก็อยาก ดูอะค่ะคุณพี่
<laughs> ก็สุดท้ายแล้วหนูก็ต้องดูกับพระแม่อยู่ดีไม่ใช่หรอ เออ แม่ก็ต้องคอยดูแลหนูอยู่ดีสิ
ก็จริง ใช่ค่ะเท่าไหร่คะ
แล้วเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ไม่งั้นก็ เรื่อยๆเลยค่ะพี่หมอเบิ้ลเรื่อยๆเลยก็ตามวาระตามโอกาสค่ะองค์นั้นนะความจริงอะจะมาอยู่กับหนูตั้งแต่ทีแรกแล้วแล้วสุดท้ายวนไปวนมาก็ถัดไปสามคนจนสุดท้ายแล้วก็ใช่ก็วนมากลับมาหาหนูอีกรอบหนึ่งเพราะองค์นั้นได้มาฟรีองค์ใหญ่มาก
อืม วนมาหาอีกรอบหนึ่ง ครับ ครับ ขอให้เป็นองค์ที่ถูกโฉลกกับหนูเนาะอยู่แล้วขอให้
ก็เป็น
ส่งเสริมให้ในความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับน้องน็อตนะ
เรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ก็เบาเบาสบายมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเพราะว่าเหมือนพอปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะเหมือนได้ปลดล็อกตัวเองเยอะมากเลย
ดีใจด้วยดีใจด้วยเป็นกำลังใจให้นี่ติดตามพี่มานานแค่ไหนแล้วเรารู้จักกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย้
อืม โอ
วู
ตอน้โน่นตอนประมาณ20นะคะตอนนี้25แล้ว
ชอบเสียงมาก เวอร์ไป
ประมาณ20 20 21อ่ะ20 21ประมาณนี้22ไม่เกินเนี้ย
อืม
2-3 ปีแล้วประมาณนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่จัดรายการมา4 ปีถ้าหนูบอกว่ารู้จักกัน5 ปีไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ประมาณ
เออ
เลข20นั่นแหละแต่จำได้ว่าเหมือนประมาณ 21 22ประมาณเนี้ยค่ะ
อือหืออือหือ อืมเบญจเพสแล้วนี่นะโอ้
ใช่ก็ปีนี้ก็อ่วมหน่อยค่ะแต่ไม่ได้อะไรนะแต่ก็สวดมนต์เหมือนอย่างที่พี่เคยบอกเคยสอนตั้งแต่เนิ่นๆช่วงนู้นๆใช่ค่ะก็ตักบาตรทุกวันเลยสวดมนต์ทุกวันเลยใช่ค่ะ
อือหือ ครับ อืม เก่งมากเก่งมากโอเค
ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ยังไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆใช่ค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อืม ค่อยๆค่อยๆปีนี้มันอาจจะไม่สวยสำหรับหนูแต่ว่าพี่มั่นใจว่าอีกไม่นานหนูจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะปี2569เป็นปีทองของหนู
โอ้ทำไมทุกคนพูดพร้อมทำไมทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยงง
อืม ไม่ใช่ทุกคนพี่พูดคนเดียวพี่อยู่คนเดียวตอนเนี้ย
อ๋อเหรอไม่
<laughs>
เพราะว่ามีครูบาอาจารย์อีกคนหนึ่งก็พูดแบบนี้ก็อ่ะ
อืม
ก็พูดตรงกันหมดเลย
ปีหน้าก็อ่วม
69
ปี68ก็ยังอ่วมอยู่นะ
ใช่อ่วมอยู่อ่วมอยู่อ่วมอยู่อีกหนึ่งปีใช่ค่ะ
ตั้งรับให้ดีนะเออ จ้าแล้ววันนี้จะคุยเรื่องอะไรดีครับ หรือว่ามาพูดคุยทักทายกันธรรมดายังไงดี
มาทักทายก็ได้ค่ะใช่ก็หนูก็คิด้ถึงพี่แล้วก็เหมือนแบบว่า
ได
ครูบาอาจารย์หรือแม่จ๊อบเขาก็บอกว่าเออให้ทักไปหาหน่อยให้ ทักไปหาพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครูบาอาจารย์คนแรกก็เขาก็แบบย้ำเสมอว่าห้ามลืมเป็นอันขาด
ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามลืมพี่ เหตุผลอะไรพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้ค่อยอะไรกับหนูเท่าไหร่นะ
เขาพูดว่า ก็แต่ก็สอนนะอ้าวว่าไปช่วงแรกๆที่มาใหม่ๆก็เหมือนพยายามแบบ
เอาสอนพี่ก็สอน
สวดมนต์สิน้องน็อตนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
แล้วเราก็ติดตามมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วใช่ค่ะ
แต่ คือพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เป็นครูบาอาจารย์หนูไงแต่พอเขาพูดมาว่า
ก็เป็นครูแนะครูนำก็ได้จริงๆหนูเข้าใจ
อือหืออือหือ อืมอืม
หนูเข้าใจอยู่
แล้วเขาบอกเหตุผลไหมว่าทำไมห้ามทิ้งพี่
เขาก็พูดว่าลืมไม่ได้ครูบาอาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์สุดท้ายแล้วถึงเขาจะไม่ได้แบบครอบเสียงให้หรืออะไรให้แต่เขาเคยสอนเราเขาเคยบอกกล่าวเราก็คือนั่นแหละก็คือครูบาอาจารย์คนหนึ่ง
อ๋อสอนให้รู้จัก อืม อือหืออือหือ อือหือ อืมก็เหมือนกับว่าให้รู้จักกตัญญูรู้คุณกับผู้มีพระคุณ
อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ๋อโอเค นึกว่ามีเหตุอะไรเหตุ ดลใจอะไรต้องมาแบบเออค่อยยังชั่ว
ไม่มีเหตุอะไรเลย มีด้วยนะ
<laughs>
ไม่มีเหตุอะไรเลย
ค่อยยังชั่ว
สบายๆก็เลยทักมาแล้วเขาก็พูดเหมือนเกี่ยวกับเรื่องงานไหว้ครูถ้าได้จัดก็อย่าลืมเชิญเขามาด้วยก็แม่พูดคำนี้เลย
อือหือ อืม แล้วตกลงได้จัดไหมปีนี้
รอบวชก่อนน่าจะบอกรอเหมือนท่านน่าจะให้บวชก่อนค่ะ
อ๋อดีดีโมทนาสาธุครับ
น่าจะให้บวชก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันไอ้เรื่องหลังๆอะไรประมาณนี้เหม
ดีดีดี อือหือือือหือ
อนท่านก็ไม่ให้รีบสักเท่าไหร่
ดีดีดีเห็นด้วยเพราะว่าถ้าทำนู่นนี่นั่นแล้วไม่ได้บวชแล้วล่ะ
อะไร ประมาณ
เพราะฉะนั้นบวชก่อนดีกว่าพี่เห็นด้วยครับ อืม
อะไรประมาณนั้นเหมือนท่านกำหนดว่าให้บวชก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องหลังๆท่านบอกว่าเธอไม่ต้องรีบเธอไม่ต้องอะไรเป็น feel นั้นทำของเธอไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันถึงเวลาของเธอต่อจะให้ใครมาขัดต่อจะให้มันอะไรเงี้ยถ้า
อืม
มันถึงเวลาของเธอแล้วยังไงเธอก็ได้ทำอะไรเงี้ยก็เลยว่าโอเค
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ สบายๆแต่ก็
อย่าใจร้อน
ดูดวงเชื่อคนปกติไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดีครับดีครับโมทนาบุญด้วยดีมากๆเลยสิ่งที่หนูทำ
ใช่ค่ะก็ทำทุกวันเลยบางทีก็ แต่หนูอาจจะไม่ได้ไลฟ์บ่อยเหมือนพี่สักเท่าไหร่หนูไม่ไหว
พี่ไลฟ์บ่อยเหรอ
ก็อาจจะแบบช่วย
<chuckles>
ฉ่ำเรื่อยๆเลยค่ะช่วงนี้ไม่มีอะไรเลย
เหรอ อืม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 ดีแล้วดีแล้ว
มีท่านมาสื่อบ้างนานๆที
อือหือ
ที่หนูอ่ะ ที่หนูทำไมหนูต้องถามพี่แล้วทำไมพี่ต้องว่าต้องสื่อกับพระแม่ ทำไมต้องสื่อกับพระแม่อะไรประมาณเนี้ยทำไมพระแม่แบบทำไมไม่ถามพระแม่อะไรประมาณเนี้ยหนูอ่ะนานๆทีท่านจะมาสื่อถ้าจิตนิ่งจริงถึงจะท่านจะมาพูดรอบหนึ่ง
ใช่ พี่ก็เหมือนกับผลักให้หนูฝึกตัวเองไงพุชให้หนูแบบไม่ต้องพึ่งพี่ไงคนเรามันต้องอาศัยลมหายใจตัวเองไง
ต้อง ของหนูอ่ะจะเป็น feel แบบว่าถ้าท่านพูดทีหนึ่งอ่ะเด็กโอ้โห สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความท่านจะมาทีนี้เอ็ดแบบฉ่ำ
อืม <chuckles> อืมอืมอืม
อาจจะได้ปางในองค์ไหนอาจจะดุด้วยแหละปางกาลีก็เลยอาจจะแบบ
อืมหืม
<laughs> สั้นๆห้วนๆหน่อย
อืมก็ดีก็ดีเวลาท่าน่ดุมาจะได้แบบเราได้เกรงใจท่านเนาะ
ใช
นะ โอเค
ก็ เรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ก็ ดูดิยังไงดีล่ะองค์ส่วนใหญ่องค์ได้มาฟรีถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยได้แบบเช่ามา
ดีแล้วนั่นคือสำหรับพี่เรียกว่า destiny หรือว่าพรหมลิขิตองค์ที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนั่นคือองค์ที่ถูกโฉลกกับเราพี่เชื่อพรหมลิขิตครับ
ใช่ค่ะเช่น
ถ้าเรากับท่านมีพรหมลิขิตต่อกันท่านก็มาจ้ะ
เขาโอ้
พี่แนะนำทุกคนแบบนี้เหมือนกันดีแล้วถ้าเขาจะมาอยู่กับเราอย่างองค์ใหญ่อะไรเงี้ยสุดท้ายเขามาที่เราก็นั่นแหละก็ต้องเป็นเรา
นั่นแหละหนู
อืม
โอ้จะตอนแรกจะมาองค์กะตอนแรกจะมาองค์เขียวแล้วสักพักเหมือนแม่ว่าเออเหมือนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอบททดสอบอีกหนูกำลังดีๆหนูกำลังแบบนิ่งๆสบายๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เจอบทใหญ่อีกก็เลยแบบว่าปัดให้คนอื่นไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ปัดไปอีกรอบหนึ่งเพราะตอนแรกอ่ะอีกคนหนึ่งจะขึ้นบ้านได้แต่ขึ้นไม่ได้พอจุดธูปแล้วเหมือนอาจารย์บอกว่าขึ้นห้องไม่ได้องค์นี้ขึ้นห้องไม่ได้ขึ้นคอนโดไม่ได้ติดลิฟต์ไม่ได้เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งแล้วก็อีกได้อีกคนหนึ่งมาสักพักคนก็เหมือนแบบงงๆอ่ะเหมือนได้สององค์ได้พระแม่ปัจจังกีฬาไปองค์ใหญ่องค์ที่เป็นหน้าสิงโต
อื ม อืม อือหือ
พระแม่อุมาหน้าสิงโต
อือหือ
แล้วก็ได้พระแม่อุมาองค์เขียวไปได้สององค์สรุปเขาว่าเออไม่มีพื้นที่ก็เลยส่งมาให้หนูและระหว่างช่วงก่อนที่องค์นั้นจะมาอยู่กับหนูองค์เขียวที่เขาบอกว่าจะมาอยู่กับหนูคือองค์กาลีจะมาอยู่กับหนูรอบหนึ่งองค์สิบหน้าองค์ใหญ่มาก
อืม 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 อืมอืมอืม
แต่ปฏิเสธไปใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วคุณพ่อว่าไงเนี่ยถ้าเอามาอยู่เยอะแยะเนี่ย
พ่อไม่ว่าอะไรเลยเพราะว่าพ่อนี่แบบ
โอ้ดีจังดีจัง
เดี๋ยวให้พระแม่ปัดช่วยเยอะพระแม่ช่วยปาฏิหาริย์เยอะมาก
อืม อืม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 จนพ่อยอมรับเนาะ
ใช่ค่ะก็ได้รับปาฏิหาริย์เยอะรอดตายก็ฉ่ำอยู่
อืม ดีดีดี
พ่อก็เชื่ออยู่ใช่ค่ะ
ดีดีครับดีครับดีถ้าเกิดว่าทางบ้านไม่ติดขัดอะไรพร้อมสนับสนุนแล้วก็สบายใจอะเนาะเออ อ่ะ
ก็
อืม
เรื่อยๆเลยค่ะแล้วแต่ท่านเลยเพราะรู้สึกไม่กล้าปฏิเสธท่านแล้วเพราะเหมือนท่านจะไปรอบหนึ่งสะดุดท่านก็มา
อืมฮึ
เพราะว่าหนูโดนบททดสอบเยอะมากหนูผ่านมาจนมาถึงวันนี้ได้เหมือนก็ให้รางวัล
ครับ บททดสอบหนูยังไม่หมดหรอก
เพราะ
ยังมีอีกเยอะ
มีต่ออีกมีอีกเนี่ยเดี๋ยวองค์นี้มาปุ๊บเจอเลยเรื่องฉ่ำแน่นอน
อืม ยังมีอีกเยอะที่จะต้องรอ
เขาก็มีเรื่องเหมือนเชิงกันซีนแวบๆอยู่ขนาดท่านยังไม่มาเนี่ยเจอแล้วอ่ะ
<chuckles> อืมฮึตั้งมั่นไว้แล้วก็นิ่งๆไว้ก็แล้วกันครับอโหสิให้ทุกคน
ใช่ค่ะนิ่งๆนิ่งๆก็ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นความหวังดีหรือ
จ้ะ
ความที่แบบไม่อยากให้ได้ไม่อยากให้มีองค์ใหญ่ก็ไม่รู้คนรอบข้างเนี่ยแหละเป็นเหมือนเป็น feel เป็นร่างเป็นหมอดูเหมือนกันเลยเป็น feel เนี้ย
อือหือ อืมมันก็เป็นเรื่องปกติของมวลมนุษย์แหละครับที่จะต้องมีรักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเราไป จับจิตมันเนาะน้องน็อตเนาะเราก็เครียดเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
ๆอืมอ่ะทิ้งท้ายให้แฟนๆรายการพี่หน่อยที่เขาฟังอยู่อยากจะบอกอะไรดีครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธายังไงดี
หมายถึงหนูใช่เหรอคะ
ใช่
อ๋อของหนูเหรอหนูแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูมองว่ามีอยู่จริงนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมา ปฏิบัติและทำความดีต่อไปสุดท้ายแล้วคนที่จะได้หรือคนที่ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์พระแม่ท่านก็ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติไม่ใช่สักแต่จะขอแต่เธอต้องทำให้เห็นว่า เธอควรได้พรสิ่งนั้นเพราะอะไรทำไมเธอถึงควรได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
จริงๆเพราะว่าการที่เราศรัทธาพระองค์ท่านด้วยจิตใจหรือความรู้สึกจริงๆหรือว่ารักพระองค์ท่านจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละความศรัทธาและความรักความศรัทธาเนี่ยจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์แบบสุดๆเลยเหมือนหนูเนี่ยพอพูดชื่อคำว่าพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีเนี่ยจะร้องทุกครั้งเพราะว่า
อืม ตื้นตันเนาะ
เราเกิดปาฏิหาริย์หลายรอบมากๆแล้วก็ท่านก็พลิกชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะท่านจริงๆใช่ค่ะต้อง
อืมตื้นตัน อิ่มใจ จ้ะ
ขอบคุณด้วยความเมตตาของท่านจริงๆท่านมีเมตตาสูงมากๆทุกพระองค์เลยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระแม่อุมา
อือหือ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนาะเราต้องเชื่ออย่างมีสติเนาะ
จริงค่ะก็ ใช่ค่ะต้องเชื่ออย่างมีสติ
อย่าเชื่อจน
มากๆด้วยกาลียุคนะณปัจจุบันนี้ก็
คำว่าศรัทธากับงมงาย อือฮึอือฮึ
มันมีสื่อโซเชียลหรือมีคนอะไรที่มันอาจจะพาทำให้แบบหลุดวงโคจรที่มันควรจะเป็น <laughs> ก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะจริงช่วงนี้ก็เยอะนิดหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับ จ้ะ โอเคขอบคุณน้องน็อตมากนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูว่างๆเดี๋ยวหนูเอา
ว่างๆก็โทรเข้ามากันอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
ส่งอะไรไปให้พี่รับทานนะคะ
อุ้ยใจเย็น <laughs> โอเคขอบคุณมากนะน้องน็อตนะเราพบกันจ้า
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำมาโดยตลอด
ครับ ยินดีเสมอน้องเอ้ยพี่อยากเห็นหนูประสบความสำเร็จ
แต่ตอนแรกอะหนูว่าจะไปแต่มันเหมือนแบบ
อืม ไปไหนหรอ
เออ งานอาบน้ำมนต์ไง
อ๋อ อ๋อปีนี้ปีหน้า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 เจอกัน
ตอนแรกจะ ใช่ตอนแรกจะไปแต่เหมือนแบบครูบาอาจารย์ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเหมือนเขารู้ว่าหนูจะไปยังไงอะไรยังไงเหมือนเขารู้
เออ อือหือ อ๋อตามนั้นเลยครับ
เขาดักเลยเขาดักทางไว้เลย
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วเขาไม่พูดเลยนะเขาพูดคำว่า
อืม
แล้วพระแม่บอกว่ายังไงล่ะอ่ะเขาพูดคำนี้เลยแล้วให้หนูแบบตัดสินใจเอาว่าจะไปไม่ไปอะไรยังไง
อืม อือหือ อืมอืมอืม
นะอะไรไป feel นี้
ดีแล้ว ไม่ดื้อดีที่สุด
เพราะ อืมเพราะเหมือนเขาอ่ะรู้ไงว่าหนูอยากแบบอยากแต่งตัวแบบเต็มยศเหมือน
<laughs> อืม อือหือ
feel แบบเหมือนเป็น feel เหมือนแบบเขาเรียกยังไงเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของท่านอ่ะเหมือนเราจะรีบไปแล้วเหมือนท่านแบบดึงก่อนอ่
อือหือ ใช
ย่าพึ่งอะไรเป็น
ดีแล้วดีแล้ว
feel เนี้ย
ครับดีแล้วไม่ดื้อดีที่สุดเชื่อพี่ จ้ะ
<laughs> โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะดื้อเจอมาแล้วเข็ด
อืม ต้องโดนเยอะๆเราอ่ะต้องโดนเยอะๆ
โอ้โห
<laughs> โอเค
แค่นี้ก็ไม่รู้จะโดนยังไงแล้ว
ขอบคุณมากๆน้องน็อตแล้วได้ไงติดตามกันนะมีอะไรติดต่อกันจ้ะ
ได้เลยค่ะเช่นกันค่ะ โอ้ยติดตามตลอดค่ะแน่นอนพี่หมอบนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สื่อได้จริงอ่ะต้องให้อ่ะ
ขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณครับอืม
วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะที่หนูถามไปเกี่ยวกับเรื่องพระแม่ปัจจังกีฬาวันนั้นหนูไปขอพรกับท่านมาแล้วพี่พูดเกี่ยวกับเรื่องขออะไรโอ้โห
อืม
ถ้าคนสื่อไม่จริงอ่ะจะไม่รู้เพราะหนูไม่เคยพูด
อืม
แล้วอธิษฐานจิตเนาะ
อืม
อืมก็จริงอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆเกี่ยวกับเรื่องขอยานขออะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้ได้ช่วยคนได้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็จริงอย่างที่พี่สื่อ
ครับ อืม เป็นหน้าม้าพี่ใช่ไหมเป็นหน้าม้าใช่ไหม
ใช่แบบนั้นเลย ไม่ค่ะโอ้ หน้ามงหน้ามาอะไร
<laughs> มีแต่ตัดหน้าม้า โอเคขอบคุณมากครับน้องน็อตขอบคุณมากๆจ้า
<laughs> ได้นี่แหละ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเช่นกันค่ะ
จ้าเราพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ